สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพลง แฟนหนังตะลุงทุกท่านนะคะ วันนี้น้องบี้ก็ไม่มีอะไรมาฝาก นอกจากจะเป็นผลงานเพลงไอ้เหลืองหัวหงอกนะคะ ร้องสดๆ กันให้ฟังนะคะ เป็นผลงานเพลงของอาจารย์สิทธิ์ ศรีนครนะคะ ก็ฝากไว้ด้วย ไอ้เหลืองหัวหงอกนี่แกเพลงอาจารย์ไชยยันต์นะคะ ตะลุงลูกทุ่ง ไอ้เขียวหางลายนะคะ น้องบี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้องสดๆ ให้ฟังเนาะ ฉบับเต็มนี่ก็ไม่รู้ตอนใดนะคะ ถ้ามิกซ์เสร็จแล้วก็คงจะได้ฟังเต็มรูปแบบนะคะ แต่ว่า นาวาก็คงจะนานนะ <laughs> คิวนานนะคะ ผัวไม่เอาไหน เลี้ยงไก่ไว้ชนทั้งปี ตัวนู้นตัวนี้ ไม่มีได้หอนทำไร ยางก็ไม่ตัด หัวเช้าลูบแต่น้ำไก่ ไอ้เหลืองหัวหงอกตัวใหม่ ซื้อมาตั้ง 5,400 ไอ้เขียวหางลาย ยังจำได้ไหมพี่น้อง เพื่อนชวนกันต้ม คิดแลนาบัดสี ว่าเราเอาเพื่อนผัว ไม่เคยคิดชั่วสักที ได้ผัวคนนี้ เห็นท่าไม่ดีอะไร เสียใจ แต่ไม่อยากขัดคอ เพื่อนเราหัวเราะ ว่าผัวไม่เอาไหน ได้ผัวตัวดี ทั้งปีลูบแต่น้ำไก่ ไม่ทำอะไร มัวแต่บ้าไก่ชน หนนี้เลิกแน่ ถ้าพี่ไม่แลไม่มอง นี่ครั้งที่สอง ลองทนอยู่อีกหน ไอ้เหลืองหัวหงอก ขอบอกพี่น้องทุกคน ถ้าเพื่อนชวนต้มอีกหน ไม่ทนแล้วกับผัวชนไก่ ถ้าเพื่อนชวนต้มอีกหน ไม่ทนแล้วกับผัวชนไก่ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ